วันนี้จะมารีวิวของเล่นใหม่ภาษาโคราชนะครับ เป็นของที่ผมซื้อมาจาก eBay นะครับ เรียกว่ากล้องแอบถ่ายหรือว่ากล้องนักสืบนี่แหละครับ ชื่อไพเราะดีไหมล่ะ ดูหน้าตามันนะครับ ของส่งมาทางไปรษณีย์ก็ประกอบด้วยกิฟต์นะครับประกิฟต์ก็ของซองซิลิโคน เดี๋ยวผมประกอบให้ดูเด้อ อันนี้เป็นไงครับหน้าตามันกิฟต์นี่หมุนได้ 360 องศาเลยนะ รู้ว่าเราจะไปเน็บแถวไหนก็กล้องเอียงไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวนี้ปรับได้หน้าตาเป็นงี้นะครับ มาดูปุ่มนะครับ ปุ่มก็ประกอบด้วยปุ่ม power เอาไว้ปิดเปิดเครื่อง เลนส์ไม่มีเลนส์ก็ไม่มีภาพ ปุ่ม record นะครับ แล้วก็โหมด แล้วก็ช่องเสียบ micro SD ไม่แน่ใจอาจจะ memory ได้ถึงหลายๆ เป็น 10 จิกนั่นแหละครับ แต่ผมมีแค่ 512 เดี๋ยวจะใส่ดูนะครับอ้าวเด้งเด้งนี่ครับ เรียบร้อย ปุ่ม power เปิดปุ๊บ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะครับ ไฟ standby ก็จะมีสีแดงกระพริบนะครับ เราจะสามารถถ่ายได้เลย เดี๋ยวจะลองถ่ายนะครับ เริ่มถ่ายชึบถ่ายไปปุ๊บ จะหมุนไปรอบๆสังเกตว่าจะมีหลอดไฟกระพริบ แต่กระพริบช้านะครับกระพริบช้าตัวกว่าเมื่อกี้เดี๋ยวลองเอารูปมาดูกันละกันว่าผลงานที่มันถ่ายมาเป็นไง เสียบสาย USB นะครับ เสียบปุ๊บ นี่มาพร้อมที่จะโอนถ่ายไปหาคอมพิวเตอร์แล้วครับ หน้าจอคอมจะมีโฟลเดอร์กล้องขึ้นมา bling นี่ไงครับ เดี๋ยวเราดูผลงานที่เราถ่ายเมื่อกี้เนี่ย play นะครับ play จึงเนี่ยครับ ผลงานที่ผมถ่ายรีวิวนี่ผมก็ใช้กล้องดิจิตอลแคนนอนนะครับ ซื้อมา1,000 กว่าบาทนี่แหละ ธรรมดาธรรมดาก็ลองรีวิวดูภาพมันอาจจะไม่ชัดสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายข้างนอกดูครับ ถ่าย outdoor ผมก็ลองเอามาติดกับแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับ เวลาขับไปมันจะได้มีความรู้สึกว่าเราเคลื่อนที่ได้จริงๆนะเดี๋ยวติดแล้วก็ออกจากบ้านไปซิ่งกันดีกว่านะครับ ตามมาครับพี่น้องครับ ครับหลังจากที่เราทดลองใช้และเห็นผลงานมาแล้วนะครับ กล้องตัวนี้ก็ Mini DV Spy Cam นะครับ MD80 D001 โลโก้ก็สกรีนไม่ทัน เพราะว่าตอนที่ผมวิทย์นี่ยังไม่มีคู่แข่ง โลโก้ยังหาไม่ทันด้วยซ้ำนะครับ ใครสนใจก็ไปซื้อหากันเองนะครับพี่น้องครับ